ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทางกลุ่มพร้อมแล้วไปชมกันเลย โอ้ my god สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับผมได้คุงหรือกุยส้มนั่นเอง ตอนนี้เราอยู่ใน เอ่อ อยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ my god นี่มันที่บ้านเรานะฮะ นี่มันคือบ้านเรานะฮะ แต่เราไม่รู้ว่าเราจะขึ้นไปบนบ้าน เออเออเดี๋ยวนะ กูว่ากูเห็นอะไรแบบ โอ้ my god มังกร เอ้ยไม่ใช่มังกร มังกร แมงมุม มังกรที่กูเห็นแมงมุมเป็นมังกรเฉยเลย มังกร เอ้ยไอ้แมงมุม แมงมุม my god แมงมุมมันทำอะไรอยู่ตรงนั้นอะ เฮ้ย เฮ้ย ปีเตอร์ย่อๆหน่อย ย่อๆ บอก บอกมันว่ากูเป็นมิตร เฮ้ยเพื่อน เราเป็นมิตรนะเว้ย ค่อยๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวเราโดนกัดตายนะ ย่อๆ เพื่อเป็นการประกาศว่ากูเป็นมิตรนะ เรามาดีนะเพื่อน ผมจะค่อยๆย่องเข้าไปนะฮะ มันตื่นหรือเปล่าเนี่ย หรือมันนอนอยู่ มันอาจจะหลับอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมว่าผมจะเล่นอีโมจิกับมันหน่อย ทักทายมันหน่อย กดตรงไหนวะ เชียร์เพิ่งเล่นวันแรกครั้งแรกเลยเนี่ย ยังงงๆปุ่มอ๋อใจแล้ว กดปุ่ม H เหรอ H H เพื่อ นี่มีชี้หน้าด่าแมงมุมแมงมุมด้วย มีอะไรอีก แอนพุ่งเหรอ อะไรวะ บายบายอ๋อสวัสดีจ้าแมงมุม เห็นกูไหมเนี่ย หลับเพลินเลยนะ นี่ มีอะไรด้วย เต้นเล่นกีตาร์ว่ามีอะไรตบมือ <laughs> ตบมือเรียกให้มันตื่นแล้วมาแดกกูอย่างเงี้ย โขกกูล็อกชอบนี้ว่ะ แม่งตลกเลยอะ <laughs> โยกหัว โยกหัว <laughs> แม่งโคตรท้าทายเลย มา มาเด้ มาเด้ อันนี้อะไรอะอะไรวะเนี่ย หัวเราะหัวเราะเชี่ยหัวเราะเฉย นี่คืออะไร ดีใจ อ๋อ ดีใจ โอ้โห ดีใจ ดีใจกูจะโดนแดกแล้ว ชอบกูล็อกว่ะมันนี่กูล็อก กูล็อก นี่ล็อกล็อก ชาวล็อกต้องอย่างนี้นะ โอ้โห แมงมุม หลับสนิท หรือมัน มันรอแดกกูป่าวะเนี่ย มันดูเชิงวะเนี่ย นี่ขี่แม่งเลย มา มา เฮ้ยทำไมมึงนิ่งจังวะเพื่อน มึงหลับหรือเปล่าเนี่ย ทำไมตามมันยังเดิมอยู่ ต่อยแม่งเลยกูไปไอ้เหี้ยวิ่งเลยเหี้ยแม่งไม่นะใช่ไหม ดีนะมันหลับอยู่ ถ้ามันตื่นนะวิ่งตามกูตายแน่เลย ไปครับ วิ่งต่อเก็บเห็ด หุ้ย เห็ด เอาไปทำอะไรดีเนี่ย เอาไปทำหมาล่าดีไหม เห็ด เห็ดหมาล่าเนี่ย เห็ดย่าง โอ้ยกินได้ไหม โอ้ กินเห็ดได้ด้วยนะฮะ เห็ดกินได้ด้วย You pick up a mushroom เลยได้เห็ดมานะฮะ สามารถกินเห็ดเพื่อดำรงชีวิตรอดอยู่ได้นะครับผม โอ้โห ภาพสวยไหมฮะ กินเห็ด อ่ะ กินแดกเห็ดโชว์ เฮ้ย เมื่อกี้เห็ดแม่งเหมือนซาลาเปาเลยวะกลมๆขาวๆ อุ้ย อะไรเนี่ย เชี่ย ไอ้มดเอ็ก ไอ้มดแดงไอ้เหี้ย มดแดง มันคืออะไรวะแมลงสาบเหรอ เฮ้ยแมลงสาบแน่เลยว่ะ โหต้นไม้อย่างสวย มันเป็นต้นเมเปิลป่ะต้นเมเปิลหรือต้นอะไรวะ ต้นฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูใบไม้ผลิ ใบไม้ผลิ แล้วก็โอ้กระโดดข้ามหินได้ด้วยนี่ฮะ ภาพสวยจัดดูดิโอ้โหทำไมต้นไม้มันเบลอขนาดนั้นวะอ๋อพอดีว่าเราตัวเล็กนะฮะสายตาเลยสั้น ใช่ป่าววะปีเตอร์ปีเตอร์มึงใส่แว่นป่ะเนี่ย ทำไมต้นไม้มันเบลอจังวะ มันอาจจะเป็น motion blur นะฮะเพื่อให้เราโฟกัสกับจุดที่ใกล้ที่สุดของหน้าจอนั่นเองนะผมอ่าเป็นมุมกล้องนะฮะ <laughs> เป็นมุมกล้องเฮียนี่มันมีมเถื่อนนี่หว่านะ เฮ้ย เราจะไปไหนวะกูหลงออกจากแล้วนี่ไงครับมันคือแมลง เฮ้ยมันช่างน่าพิศวงซะจริงๆผมว่าเราต้องเปิดมันหน่อยแล้วล่ะ เอาวะ เปิดเลยดีไหมเฮ้ยอะไรหินมาเอาหินฟาดหัว ทารุณกรรมสัตว์เราจะทำเรื่องที่ ค่อนข้างจะ มันเป็นธรรมชาตินะครับอุ๊ยตูดไม่นะ <laughs> ตูดมันจะตดใส่ผมไหมเนี่ย เฮ้ยทำไมตูดมันเป็นอย่างเงี้ย มันเหมือนมันมองหน้าผมอยู่เลยเหมือนเอาตูดมองหน้าเฮ้ยเพื่อนมึงเอาตูดมองหน้ากูเหรอ หุยโห แมลงสาบระยะประชิดโหยิบจะแดกกูไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเอาวะเอายังพร้อมโดนตียังมาขอกูลอกทีหนึ่งมาอุ้ยมันเต้นเหรอมันเต้นกับผมเหรอ เฮ้ยมันเต้นด้วยวะเฮ้ยดูดิ เฮ้ยเฮ้ยมาเต้นกันเพื่อนเต้นกันดิเต้นดิเฮ้ยเต้นเต้นเต้นเอ้ยแม่งดิกเต้นดิกดิกด้วยดิกดิกด้วยเอ้ยเต้นกับผมด้วยว่ะมันเต้นกับผมด้วยอ่ะ ขอทุบทีนึงมากูไปแล้วไอ้สัตว์วิ่งเลย ไปแล้วครับไม่อยู่แล้วเดี๋ยวแม่งวิ่งไล่กัดผม อ้าวทำไมมันไม่กัดผมอ่ะ มันไม่เห็นผมใช่ไหมผมอยู่ในโหมดล่องหนอยู่นี่วะโอเคครับตอนนี้ผมอยู่ในโหมดล่องหนอยู่ในโหมดอมตะนั่นเองนะครับผมมันทำอะไรผมไม่ได้แต่ผมตีตูดมันได้นะฮะตีตีตีตูดโอ้ยขี้แตกขี้แตก เฮ้ยทำไมมัน ดิกดิกเหมือนมีความสุขวะ เฮ้ยกูกำลังตีตูดมึงอยู่นะเนี่ยทำไมมีความสุขอ่ะมันดูดิ้นดิ้นอ่ะ ดีมันมันใส่ตูดใส่ผมด้วยอ่ะแม่งเอ้ยหยามก็จะชัดนี่กูลองใส่แม่งเลย นี่ตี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 นี่ตีขี้แตกขี้แตกมันขี้แตกโอ้ยกูไม่ไหวแล้วเมื่อย
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายและอย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆรับชมด้วยล่ะ